อ่าฮะ
มาดูเรื่องดีๆกันก่อนนะครับนี่ก็ถือเป็นความสำเร็จของนักแบดมินตันไทยนะครับคนนี้เนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ไปสร้างผลงานเอาไว้มากมายเลยทีเดียวนะครับบาสกับปอป้อนะนักแบดมินตันประเภทคู่ผสมของไทยเราเนี่ยนะครับก็คือบาสนี่คือเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับปอป้อ
ค่ะ
ทรัพย์สิริแต้รัตนชัยนะครับดีกรีแชมเปี้ยนโลกปี 2021 นะครับแล้วก็เป็น คู่มืออันดับหนึ่งของโลกนะครับไปแข่งขันแบดมินตันในรายการ Yonex Daihatsu Japan Open 2022 นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับปรากฏว่าเอาชนะ รองแชมป์โลก 2 สมัยยูตะวาตานาเบะกับอาริสะฮิกาชิโนะคู่มือวางอันดับ 3 ของรายการนะครับแล้วก็เป็นมือวางอันดับ 3 ของโลกด้วยนะชนะไป 2-1 เซตนะครับก็ได้เงินรางวัลไปประมาณ 2 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นการคว้าแชมป์ที่ 3 ของปีนี้ของทั้ง 2 คนนะครับได้สำเร็จต่อจากที่เยอรมันและสิงคโปร์หลังจากที่กลับมาครองมือหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่งจากการจัดอันดับของ W ขอไป BWF เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนี่ก็โอ้โหคนไทยก็เอาใจช่วยกันนะครับเขาเก่งมากเลยนะ
ค่ะ
คือ กีฬาแบดมินตันนี่ต้องบอกว่าในยุคนี้เราก็ สู้กับแถวหน้าของโลกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเมย์หรือคู่นี้นะครับติดที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองอยู่แบบนี้นะครับนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรานะครับ
ใช่ค่ะ